จะตัดใจจากคนรักได้อย่างไรถามจะตัดใจจากคนรักเก่าได้อย่างไรพยายามทุกวิถีทางแล้วทั้งอ่านหนังสือทั้งสวดมนต์ทั้งทำใจคิดต่างๆนานาพอใช้อุบายอย่างหนึ่งหนึ่งก็เหมือนจะได้ผลบ้างแต่พอเวลาผ่านไปใจก็วกกลับมาที่เก่าอีกลุ่มใจมากเหมือนจะไม่สามารถตัดได้ขาดอย่างแน่นอนตลอดไป ที่คุณอ่านหนังสือสวดมนต์หรือพยายามนึกคิดไปต่างๆเพื่อให้เกิดการตัดใจนั้นล้วนแล้วแต่เป็นแค่ยาแก้ปวดชั่วคราวคุณไม่ได้กำจัดตัวเชื้อโรคที่ฝังอยู่ในตับไตไส้พุงออกไปเลยฉะนั้นพอยาแก้ปวดหมดฤทธิ์เชื้อโรคก,ก็ผลัดเวรแผลงฤทธิ์ต่ออาการที่ถูกต้องของการถอนพิษรักนั้นไม่ใช่ความพยายามตัดใจ เพราะใจเป็นสิ่งที่ไม่มีคมมีดชนิดไหนๆตัดได้ขาดพฤติกรรมทางจิตที่ถูกต้องคือสละออกซึ่งเป็นอาการที่มนุษย์ส่วนใหญ่ไม่คุ้นเคยเนื่องจากเคยชินที่จะเอาเข้าตัวกันทั้งนั้นซึ่งนั่นแหละครับคือการเพราะชำนิสัยห่วงทุกข์ห่วงยางเหนียวยึดติดก,กับปฏิกูลทางอารมณ์โดยแท้ แต่ละคนมีพลังหรือศักยภาพในการสละออกแตกต่างกันและศักยภาพดังกล่าวนี้ไม่ใช่มีกันด้วยความบังเอิญกับทั้งไม่ใช่ความสามารถเฉพาะทางจิตที่มีดีที่สามารถสลัดขยะหรือปฏิกูลทางอารมณ์ออกได้ง่ายนั้นคือจิตของผู้ที่เคยชินกับการสละออกเป็นประจำอยู่แล้วไม่เฉพาะเรื่องรักใคร่หรือเรื่องเงินเงินทองทองอย่างใดอย่างหนึ่ง นี่เป็นการมองภาพกว้างภาพรวมถ้าคุณอ่านเกมของจิตออกจะเห็นความสัมพันธ์ทั่วถึงกันหมดไม่มีใครฝึกเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางในการตัดรักแต่ทุกคนสามารถฝึกที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญในการสละอารมณ์ส่วนเกินกันได้ทุกแง่เมื่อพูดถึงการฝึกคุณจะต้องนึกถึงการทําไปตามลำดับขั้นจากง่ายไปหายาก ในที่นี้คุณจะฝึกสละก็ต้องไล่ลำดับจากการให้ในสิ่งที่สามารถให้ได้ง่ายๆก่อนสำคัญคือคุณต้องทําเป็นประจำจนกระทั่งจิตเกิดความชินในอารมณ์อยากให้อยากสละออกตามหลักการแล้วการสละทรัพย์เล็กๆน้อยๆที่เป็นส่วนเกินของตนให้ผู้อื่นหรือสัตว์อื่นจัดเป็นอุบายฝึกจิตคิดสละขั้นพื้นฐาน ยกตัวอย่างเช่นถ้ามีหมาแมวจรจัดมาเข้าบ้านซึ่งพบได้เป็นปกติทั่วทุกหัวระแหงคุณเหลือเศษอาหารเช้าหรือเศษอาหารเย็นที่จะทิ้งอยู่แล้วก็แค่เอาใส่จานให้พวกมันหรือแม้ถ้าคุณอยู่ในเขตที่มีน้ำมีบอ่อซึ่งสัตว์เล็กๆอาศัยอยู่เพียงสาดน้ำล้างจานอาหารที่มีเศษข้าวเศษเนื้อติดอยู่ลงไปโดยคิดว่าดีแล้ว เศษอาหารนี้จะตกถึงปากถึงท้องพวกสัตว์ในน้ำนี่พระพุทธองค์ก็ทรงตรัสว่าเป็นที่มาแห่งบุญเช่นกันอย่าดูถูกว่าการให้ของเล็กน้อยเป็นเรื่องเล็กน้อยเพราะเมื่อคุณให้จนเป็นอารมณ์ชินที่จะสละแล้วก็เป็นการเพราะนิสัยในทางทานเป็นผู้สามารถให้โดยไม่จำเป็นต้องให้ ให้โดยไม่หวังผลตอบแทนอานิสงส์ของการเป็นบุคคลเช่นนั้นแหละคือที่มาของกำลังของใจที่มาของความสามารถสละขยะส่วนเกินออกจากใจโดยง่ายหากคุณยังไม่มีกำลังยังไม่รู้จักความสุขในการสละออกการทิ้งขยะย่อมยากแต่เมื่อเริ่มเป็นสุขกับการทิ้งขยะบ้างแล้ว พอเกิดอารมณ์อะไรบุคคลหรือวัตถุไร้ค่าใดๆใจก็ฉลาดพอจะเริ่มเห็นตัวอารมณ์นั้นเป็นส่วนเกินตรงนี้ต้องฝึกด้วยคือฝึกเห็นว่าตัวอารมณ์อะไรนั่นแหละเป็นส่วนเกินทำนองเดียวกับเห็นเศษอาหารเหลือทิ้งหรือเศษสกรปรกในปากที่ไม่จำเป็นต้องอมไว้ยังไม่ต้องหวังว่าจะทำได้อย่างดีในระยะเริ่มต้น แต่คุณจะพบว่าหากมันฝึกสละของเล็กๆน้อยๆอยฝึกสละความถือโกรธผูกใจเจ็บฝึกกระทั่งเจดเงินส่วนเกินของไรายได้เพื่อทำบุญทั้งกับคนอนาถาซึ่งอยู่ต่ำกว่าเรื่อยไปจนถึงพระสงฆ์องค์เจ้าผู้มีศีลสัตว์ผู้อยู่สูงกว่าในที่สุดจิตจะมีอนุภาพมากขึ้นเรื่อยๆเพราะเกิดพลังความสว่างมีศักยภาพสูงในการคิดสละ ซึ่งเมื่อบวกกับการฝึกหัดมองให้เห็นชัดว่าอารมณ์อะไรเป็นเพียงปฏิกูลของจิตในที่สุดคุณก็จะสลัดได้ราวกับคนถมเสลดลงพื้นโดยปราศจากความหวงแหนแม้แต่น้อยครับ